สวัสดีครับทุกท่านมาเจอกันช่วง บ่ายๆนะครับ วันนี้ผมตั้งหัวข้อจากม็อบไล่ประยุทธ์สู่ม็อบไล่เพื่อไทย มันมี ข้อสังเกตที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยววันนี้ เรามา รู้กันโดยย่อมๆกันแล้วกัน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับม็อบที่มีการ จัดชุมนุมกัน แล้วก็มีกลยุทธ์วิธีการในการ กระทำใดๆที่มันนอกเหนือ ม็อบ สร้างกระแสแบบไหนม็อบ ใช้วิธีการใดในการหาทุน ม็อบใช้วิธีการใดในการระดมทุน และก็สิ่งที่มันเกิดขึ้น โดยที่ หลายๆคนเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือการสร้างม็อบมา เพื่อ ชงในเรื่องการเมืองเอาประเด็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการและสิ่งปัญหาที่มันตามมา แล้วมันก็เกิดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยคือเกี่ยวกับเรื่อง จัดการกับเด็ก112ครับ วันนี้เข้ามาเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟัง เรื่องเกี่ยวกับม็อบเด็กที่หลายๆคนจำเป็นต้องเอาอนาคตตัวเองมาทิ้ง คนที่ถูกทิ้งอนาคต เป็นคนดีๆทั้งนั้น เขาอกเข้าใจอยู่ว่าน้องๆมีความตั้งอกตั้งใจ แต่ว่าเขาล่อลวงมาเพื่อให้น้องๆ ติดกับดัก ที่เรียกว่ากับดัก112เพื่อใช้น้องบูชายัญ นะครับ ผมอยู่ในม็อบมาผมไม่เคยติดประเด็น112เพราะผมไม่เคยเล่น ผมจะบอกให้ว่าผมไม่เคยเล่น112มีคนมายุ มีคนมาเชียร์บอกว่าเอาสิ เอาเลยเรื่อง112แล้วคุณจะดัง ผมถามไปว่าดังแล้วได้อะไร อาจารย์โชว์ดังแล้วจะได้อะไร ได้หมายจับได้หมายเรียกเพิ่มเติมใช่ไหม ปัจจุบันนี้ก็ได้เยอะแล้ว และพอได้หมายเพิ่มเติมแล้ว ความดังมันเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับ คุณต้องทิ้งอนาคตคุณบางคนต้องเข้าไปอยู่ในคุก นี่คือสิ่งที่ มันเจ็บปวดสำหรับเรื่องการสร้างม็อบและก็ใช้กลยุทธ์ในการวางแผนม็อบเพื่อเอาคนเป็นเหยื่อในม็อบครับ การเป็นเหยื่อในม็อบน่ากลัวมากนะ เขาจะเอาเหตุผลที่คุณถูกกระทำนั่นแหละ พอคุณยิ่งคุณถูกกระทำปุ๊บแต่คนที่ใช้อ้างเหตุผลเหล่านั้น เขาเป็นคนรับประโยชน์ครับผม คนเหล่านั้นเขาเป็นคนรับประโยชน์ คนเหล่านั้นเอาประโยชน์จากการที่มีคนติดคุกเอาประโยชน์จากการที่มีคนโดนจับเรื่อง112เอาประโยชน์เกี่ยวกับการที่คนโดนคอฝอทำร้าย ภาพจำอยู่ในตอนนี้เราเห็นชัดเจนว่า ใน พวกเรามองมิติเดียวกันว่าไล่ประยุทธ์แล้ว ไล่ประยุทธ์ให้ออกไปอยู่ทุกวันทุกวัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เหมือนหลายๆคนเล่นเกมที่เอาประโยชน์จากการขับไล่นี้ เพื่อปากท้องตัวเอง หลังจากไล่ประยุทธ์เสร็จมาไล่เพื่อไทยต่อ นี่สิสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมา ม็อบเริ่มแรก ไม่ได้ จุดติดอะไรมากมายครับ เพราะว่าม็อบเจตนาที่จะเล่นสูงเกินไป มีการเตือนกันครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเตือนอย่างมาก มีการเตือนภายนอกและภายในว่า ถ้าคุณเล่นสูงคุณต้องเอาอนาคตตัวเองเข้าแลกนะ ถ้าเด็กๆจะเล่น ใครจะเล่น คนนั้นต้องรับผิดชอบเองนะ มันจึงเกิดการ ที่มีรูปแบบ ในปัจจุบันคือน้องบางคนต้องลี้ภัย มีน้องๆหลายคนลี้ภัยครับ ลี้ภัยจากประเด็นที่เขาชงให้มาเล่นแล้วก็เขาตักตวงเอาผลประโยชน์ ผมใช้คำว่าตักตวงเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นการอยู่ในม็อบ ทุกคนก็เรียกร้องประชาธิปไตยปกติเป็นอย่างดี แต่ม็อบมันติดยาก ม็อบมันติดยาก เกณฑ์คนก็มีคนน้อย ต้องหาคนบูชายัญด้วยการ เล่นม.112 จัดการทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกโซเชียลทั้งภายนอกภายใน มีการปลุกระดม มีการปลุกปั่นขึ้นมา ซึ่งม็อบที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือการเรียกร้องประชาธิปไตยด้วยระบบตัวแทนก็คือระบบเลือกสสนั้นเลือกตั้งนั้น มีกลุ่มคนก็รู้นะครับว่าพรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องการเลือกตั้งเท่านั้น พรรคเพื่อไทยไม่ได้ต้องการไปต่อสู้รบราฆ่าฟันกับใคร หรือไม่ได้ต้องการเล่น แบบสู้สูงสุด เหมือนอย่างที่ กลุ่มอื่นๆเขาทำกัน มีการบิ้ว มีการรวบรวมกลุ่มเด็กเพื่อไปจัดกิจกรรมแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม เรียกได้ว่าในกทมนั้น กลุ่มนั้นกลุ่มนี้แตกกันออกมา ไม่รู้จะนับได้เป็นกี่กลุ่มดี ทะลุนั่นทะลุนี่ กลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นล้วนมีจุดมุ่งหมายเดียว คือการสร้างกลุ่มตัวเองให้มันติดกับกระแส แล้วก็สร้างกลุ่มกิจกรรมตัวเอง ให้มันเป็นที่ จดจำในสังคมต้องตาต้องใจในสังคม เพื่อให้คนจำได้ เพื่อให้บุคคลต่างๆจำได้ว่าสิ่งที่ตัวเองงัดมาเล่นนั้น มันเป็นไม้เด็ด ผมจึงตั้งข้อสังเกตเลยว่าในการอยู่ในม็อบนั้นในการแม้กระทั่งการพูดเกี่ยวกับเรื่อง ที่มันร้ายแรงอย่าง การก้าวล่วง ในเรื่องสถาบันเป็นเกมการเมืองของคนกทมโดยล้วนๆเลย ต่างจังหวัดโดนด้วยเพราะไปโพสต์โซเชียล แต่หลักๆในเกมในกทมคือเกมเล่น ต่อรองผลประโยชน์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ใช้วิธีการต่อรอง หลายคนบอกว่าคนที่สนับสนุนการแก้112กับคนที่รักเจ้านั้นเป็นคนละส่วนกัน ผมจะบอกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสลิมรักเจ้า หรือเป็นกลุ่มที่เล่น112ที่จะแก้ไขแล้วที่เขาบอกว่าล้มเจ้า ล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมเดียวกันคือ อ้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้ตัวเองมีที่ยืน เพราะศูนย์กลางของอำนาจ ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นประมุข ของไทย พวกเขาใช้วิธีการกลยุทธ์นี้ ในการเล่นเกม ปั่นหัว ในการเล่นเกมแย่งชิงอำนาจกันอยู่ในกทม. เห็นการเหยียดกันไหมครับ แรกๆม็อบจะจุดไม่ติด แต่พอม็อบ เริ่มที่จะใช้กลยุทธ์เกี่ยวกับเรื่อง รวบรวมเสื้อแดงเข้ามาช่วยเหลือ ถึงเริ่มเป็นม็อบที่ค่อนข้างที่จะจุดติดขึ้นเรื่อยๆและก็ค่อนข้างเป็นม็อบใหญ่ในเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ก่อนที่ประยุทธ์ ตอนนี้ จะพ่ายแพ้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง คือทั้งฝั่งที่จะ เป็นสลิมกับไม่ใช่สลิม ก็ล้วนไม่เอาประยุทธ์ ในประเด็นตอนนั้น เพราะเห็นแล้วว่า ใช้ประยุทธ์ไม่ได้แล้ว กลุ่มที่ใช้ประยุทธ์ ยึดอำนาจคุณยิ่งลักษณ์ให้นั้น เป็นกลุ่มเดียวกัน ที่ปั่นกระแสอยู่ปัจจุบันนี้ พวกมันไม่ได้หายไปไหน แต่พวกมันเล่นเกมอื่นเฉยๆเล่นเกมใหม่ครับ เกมต่อรองแบบใหม่ คือเมื่อกูไม่ได้ นายกที่กูต้องการกูไม่เอาแค่นั้นแหละ มีอยู่แค่นี้ เป็นการที่ พวกนี้เนี่ยจะเลือกตัวบุคคล พวกนี้จะเลือกคนที่ตัวเองต้องการเท่านั้นที่จะมาเป็น นายก ให้กับพรรคให้เป็นกลุ่มตัวเองที่จะ ยอมรับในการให้ปกครอง ทหารเหรอ ทหารที่เราด่า ทหารที่เราว่า ก็รู้ทั้งรู้นะทหารก็รู้นะ ไม่ใช่ว่าทหารไม่รู้ไม่ใช่ว่าหน่วยงาน ของกองทัพไม่รู้อะไรไม่รู้อีโนอีเหน่รู้ แต่ทหารก็ยังโดดเข้าไปเล่นเกมกับเขาไง เพราะบางทีทหารก็ มันมีอะไรยั่ว มันมีสิ่งล่อตาล่อใจมีสิ่งอะไรยั่ว มีสิ่งอะไรที่จะดิวได้ คุณเชื่อผมไหมว่าทหารไม่สามารถยึดอำนาจได้นะครับ ถ้ากลุ่มการเมืองบางกลุ่มไม่เล่นด้วย เข้าใจกฎหนึ่งครับ ทหารไม่สามารถยึดอำนาจได้แม้แต่ครั้งเดียวถ้ากลุ่มการเมืองไม่เล่นด้วยครับ ตั้งแต่ยุคคุณทักษิณแล้ว ตั้งแต่ยุคคุณทักษิณ ทหารที่โดดเข้ามาเล่นการเมือง เพราะมีกลุ่มการเมือง ที่ยอมเล่นด้วย ถึงสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้ถึงทุกวันนี้ และการเล่นเกม บางช่วงเล่นใหญ่ เหมือนทุกวันนี้ค่อนข้างเล่นใหญ่ เล่นจนแบบ ใช้วิธีการกดดัน เพื่อแลกมาซึ่งเกี่ยวกับอำนาจ ซึ่งถ้าใครมองแค่มิติเดียวมองไม่เห็นหรอกครับ หลายๆคนมองก็จะโทษแต่ว่า ทหารนั้นรับคำสั่งคนนั้นคนนี้มา เพื่อให้ทำการยึดอำนาจเพื่อให้ทำการรัฐประหาร แต่ในความเป็นจริงแล้ว กลุ่มที่แทรกอยู่นั้นก็คือกลุ่มทุนที่สนับสนุนพรรคการเมือง บางกลุ่ม เขาใช้คำว่าบางกลุ่ม ที่อยากครอบครองแผ่นดินไว้อยู่ใน น้ำมือของตัวเอง เห็นไหมครับ ความที่เป็นลับลวงพราง พวกเราเคยมองมิติแค่มิติที่ว่าโทษทหาร โทษแค่คนที่ยึดอำนาจ แม้กระทั่งบางคนลุลามไปถึงคนที่เซ็นยึดอำนาจ ก็แล้วแต่จะคิด แต่ในความเป็นจริงแล้วนะ การยึดอำนาจใดๆมันจะไปชนะได้ยังไงถ้าฝ่ายการเมือง บางกลุ่ม ไม่กวักมือ และก็ไม่ ใช้กลยุทธ์ที่น่าเกลียดเหมือนในอดีตก็คือ เข้าไปร่วมกับการยึดอำนาจนั้นโดยแท้จริง กลุ่มการเมืองที่อิจฉาครับ อิจฉา คะแนนนิยม ที่เกิดจากการสร้างนะครับ คะแนนนิยมของคุณทักษิณแต่ก่อนเกิดจากการสร้าง เขาสร้างมาแล้วจึงเกิดคะแนนนิยม เมื่อคะแนนนิยมหยุดไม่อยู่ ก็ต้องทำลาย ตอนนี้การเมืองไทยกำลังจะ move เข้าไปในจุดนั้นอีกครั้ง กำลังวนเวียนเข้าไป ด้วยการที่ฝั่ง กลายเป็นฝั่งใดครับกลายเป็นฝั่งที่เคยต่อสู้มาด้วยกัน กำลังจะประลองกำลังกัน ซึ่งประชาชนความรู้สึกของประชาชน ส่วนหนึ่ง กำลังย้อนแย้งกำลังหาวิธีการที่จะ จัดการกับอำนาจนี้หรือ อยากต่อรองกับอำนาจนี้ให้ได้มากที่สุด ประยุทธ์เป็นแค่ม้าใช้ จะคิดว่าเป็นม้าหรือเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ที่คุณด่า9 ปีที่ผ่านมาประยุทธ์ คือบุคคลที่ถูกใช้ ให้เป็นเครื่องมือ ของพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองที่อยู่ในกทม.นั่นแหละ ประยุทธ์คนเดียวไม่มีปัญญาที่จะบริหารแผ่นดินได้ หรือแม้กระทั่งกลุ่มทหารที่ยึดอำนาจกลุ่มเดียวๆนั้นไม่มีปัญญาหรอก ไม่มีปัญญาจะประคับประคองกระทรวงนั้นกระทรวงนี้อย่างนั้นอย่างนี้มันมีพวกอยู่เบื้องหลัง และตอนนี้มันแย่งกันเองจนเกิดปัญหาขึ้นมา ไอ้พวกที่มันอยู่ข้างหลังครับ มันตกลง ตำแหน่ง แบ่งปัน เข้าร่วม และต่อไปมันก็จะใช้สูตรนี้อีก ทหารที่เข้ามาแต่ละรอบแต่ละรอบนั้น ล้วนแล้วแต่ ถูกชักจูง กับฝ่ายการเมืองทั้งสิ้นนะครับ และก็ได้การรับการสนับสนุนอย่างดีจากกลุ่มการเมือง จะไปโทษแต่กองทัพเขาว่าเขาเอากำลังมาประหักประหารอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ไม่มีคนร่วมมือมันจะตั้งรัฐบาลได้ไง ทหารยึดอำนาจมาถ้าไม่มีนักการเมือง ทหารมันจะตั้งรัฐบาลได้ไงตั้งหลายปี แต่พวกนี้ไม่รับผิดชอบครับ ใช้มาทำประโยชน์ พอเสร็จสิ้นประโยชน์ที่ได้มาปุ๊บก็ถีบหัวส่ง บริหารมาได้สักระยะหนึ่งถีบหัวส่งคุณไปรีดูการเมืองไทยตั้งแต่ยุคไหนต่อยุคไหน ที่ทหารนั่น โอ้โหตั้งแต่ จอมพลนั้นจอมพลนี้มาเยอะแยะมากมาย ทุกคน ล้วนแล้วแต่มีชื่อขึ้นเป็นอันดับต้นๆแต่เบื้องหลังนั้น คนอยู่ข้างหลังคนที่ คอยสนับสนุนนั้นพวกนั้นลอยตัว พวกนั้นลอยตัวครับ ลอยตัวแบบ กูไม่เกี่ยว ความผิดนี้เป็นของทหารเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับกู จะเป็นซะอย่างนี้ซะส่วนมาก ทักทายทุกท่านนะครับ ตอนนี้ พรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทย กำลังรวบรวมเสียงตั้งรัฐบาล ซึ่งจะ ต้องการอย่างยิ่งก็คือการตั้งรัฐบาลให้ได้ เพื่อเศรษฐกิจ และก็เพื่อปากท้องประชาชน เมื่อตั้งรัฐบาลได้แล้ว หน้าที่หลักของเขาก็คือจำเป็นจะต้องแก้รัฐธรรมนูญ หลักๆเลยถ้าไม่แก้ ประเทศไทยจะติดหล่มอย่างนี้ และปัญหาต่างๆมันจะเกิดขึ้นสะสมอีกเป็น10 10 20 ปี คนบางคนนะครับพูดแต่ปากนะ พูดแต่ปาก เวลาไปต่อสู้จริงๆก็ไม่ได้สู้อะไร ครับ วันนี้ผมถึงบอกทุกท่านว่า เรื่องเกี่ยวกับการอยู่ในม็อบนั้น การอยู่ในม็อบมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาหลายๆกลุ่มนั้น บางกลุ่มก็เจตนาดีแต่บางกลุ่มเจตนาเพื่อหวังประโยชน์ทั้งสิ้น คุณเคยได้ยินใช่ไหมว่าที่ฉันต่อสู้ฉันไม่ได้หวังประโยชน์อะไรเลย คนที่เขาไม่หวังประโยชน์อะไรเลยคือคนที่เขาเดินไปร่วมชุมนุม แบบปกติทั่วไปเหมือนเป็นประชาชนทั่วไปเดินไปร่วมชุมนุม ขึ้นไปนั่งปรบมือให้ นี่ครับปรบมือ อย่างนี้อยู่ในม็อบ มือตบตีนตบอยู่ในม็อบ เป็นคนแก่บ้าง คนวัยกลางคนบ้าง วัยรุ่นบ้าง ทุกคน ไปต่อสู้อยู่ในม็อบ บางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้า จะม็อบไหนเขาก็ไปทำมาหากินของเขา เมื่อมีม็อบ ถ้าม็อบเยอะก็ค้าขายของได้เยอะ ก็เป็นคล้ายๆการจัดตลาดนัดแบบหนึ่ง เนื้อใหญ่ใจความหลักใหญ่ใจความจริงๆของมัน ของม็อบแต่ละม็อบ เน้นเกี่ยวกับการสร้างตัวตน สร้างกลุ่มตน จนสุดท้ายแล้ว ทุกวันนี้ ก็เกิดพรรคการเมืองแต่ละพรรค มองเห็นแล้วว่า อำนาจ ในการสร้างความเชื่อในการสร้างความชอบธรรมนั้น เกิดขึ้นจากการสร้างกิจกรรม แต่มันมีพวกแทรกอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมเคยบอกไปว่า พวกที่ทำกิจกรรมที่นอกเหนือ เขาเรียกว่า อยากดัง อยากได้แสง อยากได้ทุน ครับแต่ถ้าทำเองไม่ว่านะครับไปผลักหลังเด็กทำ ผมเห็นเด็กๆหลายๆคน ที่เอาอนาคตตัวเองมาทิ้ง คนหลายๆคน ที่ติดคดีความ คนหลายๆคนที่มีหมายไปถึงบ้าน ล้วนแล้วแต่ เป็นเรื่องที่ ลุกลามมาจากการ ต่อสู้ทางประชาธิปไตย เมื่อแก้รัฐธรรมนูญ เมื่อล้มล้าง ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับพวกคดีเกี่ยวกับการชุมนุมออกไป พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับความเป็นธรรม เมื่อคดีความหมดลง ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง ประวัติที่ด่างพร้อย เพราะอนาคตมันมีเรื่องประวัติพวกนี้ด้วยนะครับ หลายๆคนติดประวัติ หลายๆคนไปทำงานไม่ได้หลายๆคน ออกต่างประเทศไม่ได้ติดประวัติ มี น้องๆที่ไปต่อสู้หลายๆคนที่รู้จักกัน มีอยู่คนหนึ่งที่น่าสงสาร น้องคนนี้ ไปกระโดดถีบรถของประยุทธ์ แล้วโดนคดี พอโดนคดีมาปุ๊บ ตอนแรกๆชื่นชมยกย่อง ในความกล้าหาญ แต่สุดท้ายแล้วน้องเขาคนนี้ ถูกทิ้งครับ ถูกเท มึงสู้เองนะที่เหลือ เวลาที่มึงต้องไป ขึ้นศาลหรือว่าไป รายงานตัวอะไรมึงสู้เองนะ ไม่เกี่ยวกับส่วนรวม ก็จะโดนเทกันหลายคน ไม่ใช่แค่เคสนี้ หลายๆเคสเลย บางคนก็ปรึกษาผมมา ปรึกษาจนผมก็เหนื่อยใจนะครับ ซึ่งส่วนกลาง ที่เขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบ ลองประสานไปก็มีคนทั้งได้สิทธิ์และคนที่ไม่ได้สิทธิ์ เงินที่ โอนเข้าสนับสนุนในส่วนกลางนั้น ที่ใช้ไว้สำหรับการประกันตัว ผมก็เลยมองอยู่ว่า ทำไมต้องจับ ทำไมต้องประกันตัว ทำไมต้องทำเป็นธุรกิจ แต่สิ่งที่ติดตามตัวเรามาเนี่ย มันคือ อนาคต ที่ถูกฉุดรั้งลงไป จากคนที่อยู่ม็อบครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อใครนะครับ เพราะถ้าเอ่ยชื่อออกมาเนี่ยมันก็จะกระทบกัน แต่หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่ ว่าการสร้างม็อบขึ้นมาครั้งนี้เนี่ย ยังไงก็จุดไม่ติด เพราะม็อบรอบที่แล้วที่ติดได้ เพราะ ฝั่งเสื้อแดงไปช่วยเหลือ คนบางคนฝั่งเสื้อแดงไปช่วยเหลือจน เสื้อแดงต้องโดนด้วยโดนคดีด้วยติด เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปด้วยหลายๆคน แต่สุดท้ายแล้ว จุดมุ่งหมายจริงๆมันไม่เป็นอย่างที่คิดเลย มันยังคงเป็นเกมเดิมๆที่ แย่งกันแบบ กูจะเอาอำนาจ จะทหารหรือไม่ทหาร ก็เหมือนกันเลยตอนนี้ คือความอยากมีอยากได้ หลายคนโยนความผิดไปให้กับพรรคเพื่อไทยบอกว่าพรรคเพื่อไทย อยากเป็น รัฐบาลจนตัวสั่นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ว่าเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะโดนกระทำมาเยอะกว่า เพราะในความจริงแล้วเนี่ย มันไม่สมควรมีการเลือกตั้งเลยซ้ำไป <coughs> การต่อสู้มันไม่สมควรมีการเลือกตั้งใหม่ด้วยซ้ำไป การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมันหมายความว่าต้องจัดการ ให้กับคนที่ยึดอำนาจนั้นคืนอำนาจให้กับคนที่ยึดไปเท่านั้นก่อน เรื่องเลือกตั้งค่อยว่ากันทีหลัง หลายคนยังวนเวียนโง่งมในวัฏจักรเดิมๆอยู่โดยที่ไม่คิดเลยว่า หลักใหญ่ใจความจริงๆมันคืออะไร คุณจะต้องคืนความยุติธรรมก่อน ไม่ต้องให้มีการเลือกตั้งครับ ใครที่ยึดอำนาจไป ใครที่ยึดอำนาจ คุณยิ่งลักษณ์ไป ใครยึดอำนาจคุณทักษิณไป ต่อสู้แบบคืนอำนาจมาไม่ใช่ว่าต่อสู้แล้วปุ๊บ ไปใช้รัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็มาเลือกตั้งใหม่อย่างเงี้ย แล้วก็มาเถียงกันใหม่เหมือนเดิมครับ มันยังคงเป็นเช่นเดิม เหมือนถ้ามีคนอุ้มลูกคุณไปอ่ะ มีคนยึดลูกคุณไปเลี้ยง ขั้นตอนแรกก็คือต้องคืนลูกมาให้คุณได้เลี้ยง ไม่ใช่ไป หาทางต่อรองอื่นให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงก็ได้หรือใครไปเลี้ยงก็ได้ไม่ใช่ การยึดอำนาจ มันถึงกลายเป็นเทคนิคแบบ กูยึดมากูปล่อยต่อ ยึดมาปล่อยต่อ คนเราเนี่ยมองยังไม่เข้าจุด การเรียกร้องประชาธิปไตยหลายคนจะเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนทั้งนั้น คนที่ถูก สั่งฆ่าเหมือนเสื้อแดง99ศพ ไม่สามารถได้คืน ความยุติธรรมให้กับเขาเลยแม้แต่น้อย แต่จะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว เพื่อถ่วงเวลา ประเทศไทยจะเป็นอย่างนี้ ยึดอำนาจมาเลือกตั้งใหม่ยึดอำนาจมาเลือกตั้งใหม่ ผมว่าไร้สาระ ไม่มองตั้งแต่จุดเริ่มต้น ยึดไปทำ อ้างบุญคุณอีก โจรยึดเงิน โจรปล้นเงินคุณไป โจรยึดบ้านคุณไป และโจรมาเอาเงินที่ยึดคุณไปไปต่อเติมบ้านเพิ่มเติมขึ้นมา เป็นบุญคุณของโจรเหรอผมก็ยังบอก นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไม่ต้องไปซีเรียส การตั้งรัฐบาลมันจะค่อยๆมีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็จะดูอยู่ว่า พรรคการเมืองใดที่จะเข้ามาร่วมเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ แล้วก็จะมาพูดคุยกันว่า เมื่อคุณแก้รัฐธรรมนูญแล้ว ประเทศชาติได้อะไรบ้าง นะครับ เห็นไหม อย่าลืมนะครับ ช่วยกันติดตามที่ YouTube ด้วย ช่วยกันติดตามด้วย เดี๋ยวผมไปทำธุระเสร็จ ผมก็จะกลับมาอาจจะไลฟ์สดตอนเย็นๆ เจอกันช่วงเย็นๆนะครับ หรือว่าอาจจะค่ำๆดูก่อน ตอนนี้ยังเหนื่อยๆอยู่ ยังล้าๆอยู่ไปทำ ธุระนั่นนี่ให้มันจบให้มันเสร็จก่อน แล้วเราค่อยมาพูดคุยกันนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามช่องอาจารย์โชว์ด้วยนะครับใน YouTube ฝากทุกท่าน แล้วไปกดแชร์ให้ใน YouTube ด้วยหน่อย เหมือนเราที่เรากดแชร์ในเพจนี่แหละ เพื่อสร้างตัวตนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในช่วงเย็นๆนะครับ ขออนุญาตไปทำธุระต่อก่อนสักเล็กน้อย เพราะว่าในช่วงนี้ก็ยังต้องทำนั่นทำนี่มันเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตอนเย็นเจอกันตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ